เหนื่อยจัง ขึ้นมาจากบันได3ขั้น นี่อะไรเนี่ย ตรงนี้ โอ้ รอยตีนช้าง มีช้างมาเดินแถวนี้ด้วยนี่ น่ากลัวจัง มาเดินอยู่คนเดียว วันนี้วันที่ 6 กรกฎาคม 2568 นะครับ ผมจะมาตามหาดอกพิศวงกรุงชิง ซึ่งเมื่อปีที่แล้วนี่รอยช้าง ตรงนี้ก็รอยช้าง โอ้ ช้างจัง เยอะจัง ไม่ค่อยเห็นนะ ช้างที่กรุงชิงเนี่ย พิศวงกรุงชิงเนี่ย เมื่อปีที่แล้วผมมากับเพื่อนนะ มาเจอ โชคดีจังมาเมื่อเดือนตุลานะ มาเจอแล้วก็วันนี้จะลองมาหาดู จริงๆมันก็ยังเร็วไปนะ แต่ว่ามีฝนตกติดต่อมาเป็นเดือนแล้วเหมือนกัน อาจจะมีโอกาสเจอได้ เพราะว่าพวกนี้พอแห้งๆสักพักหนึ่งพอมีฝนมันก็จะงอกขึ้นมา พิศวงกรุงชิงเนี่ยเขาเจอครั้งแรกเมื่อปี 2015 2015 ก็พ.ศ. 2558 ปีนี้ 2568 ก็ 10 ปีพอดี ซึ่งตัวนี้ในรูปในอินเทอร์เน็ตไม่มีเลยนะครับ ถ้าลอง search หารูปเนี่ยหายากมาก อาจจะไม่ค่อยมีใครได้เจอ หลังจากการสำรวจครั้งแรก ก็ไม่มีรูปให้ดูนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาลองดูซิว่าจะเจอไหมนะครับ จริงๆก็มาถึงที่แล้วนะเนี่ย แถวนี้แหละเมื่อปีที่แล้ว แต่จำจุดไม่ค่อยได้ มันรก มันเป็นจอมปลวกเล็กๆอยู่อะ คล้ายๆจอมปลวกอะตรงนี้หรือเปล่า คล้ายๆตรงนี้ ลองดูสิ ถ้าเจอก็ถือว่าโชคดีมากเลยนะ เนี่ยเมื่อปีที่แล้วมันอยู่ตรงเนี้ย กอหนึ่ง เจอแล้ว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  อุ๊ยอุ๊ย มีด้วยจริงด้วย โอ้โห โชคดีจัง นี่ครับ พิศวงกรุงชิง เดี๋ยวซูมหน่อย ไม่ชัดเลย วิดีโอเนี่ยถ่ายยาก ปรับแสงหน่อย นี่ครับ นี่นี่นี่อันนี้เป็นฐานรองดอกนะ อันนี้ร่วงไปแล้ว ดอกร่วงไปแล้วนนนอีกกอหนึ่งอยู่นั้น ตัวนี้ของจริง นี่นี่นี่ โอ้ซูม โฟกัสยังไงเนี่ย โฟกัสไม่ได้ นี่ครับ ดอกมันเป็น คล้ายๆตะเกียงอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะ เอาไว้ดีๆ เป็นยังไงเนี่ย ต้องลองเอามือไป บังข้างหลังสิ แบบที่ คนรีวิวสินค้าก็ทำกันอะ ได้ไหม โฟกัสโฟกัส Oops sorry ไม่ชัด โอ้ ไปก่อน พิศวงกรุงชิง นี่นะครับ ได้แค่นี้ ลักษณะมันเหมือน ตะเกียงนะ ฝรั่งเรียกว่า fairy lantern fairy lantern ก็คือว่าเป็น เหมือนโคมนางฟ้าโคมนางไม้อะไรพวกเนี้ย เหมือนไหมฮะเนี่ยโคม โฟกัสยาก มองไม่ค่อยเห็น โฟกัสหน่อย เนี่ยครับ ประมาณนี้ โอ้โชคดีจัง ยังเหลืออยู่ดอกเดียว ร่วงไปหมดแล้ว แสดงว่า ออกเร็วนะปีนี้ เจอฝนด้วย โอ้